ล ชัยพัฒน์ทองอิน โรงเรียนวัดบ้านพริก สิริโรจน์ปทุมมา โรงเรียนวัดบ้านพริก
เรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบ
สุรกุล สุทธิสูงกุล โรงเรียนนครนายกวิทยาคม
เฮ้ย
ธนโชติพาพุก
ได้ไงวะ
นวมราชานุสรณ์ธนวันสว่างคำ นวมราชานุสรณ์พัชรวงศ์สะอาด โรงเรียนดาวทองวิทยาลัย สราวุธเข็มทอง มาลาสวรรค์พิทยา และปัทวีเอี่ยมทอง มาลาสวรรค์พิทยา
ไม่ยอมอันนี้จริงไหม มาเลยนี่จริงไหมจริงเหรอครับ
อย่าเพิ่งรีบมาอีกรอบนึง
อามเหลืออีกรอบหนึ่งอามเก็บไว้ด้วยอาม
น็อตสู้ๆน็อต
ไอ้น็อตอะไรน็อต
ได้เร็ว
ไอตัว speed อ่ะเดี๋ยวก็เสร็จ
ทีแรกอะ ชื่อของไอ้อาร์มเป็นใครรู้ไหมเป็นนัท กูเลยเปลี่ยน มันไม่อยู่
กูเปลี่ยนถูกตัวด้วย
เปลี่ยนเป็นอาร์มแทน อาร์มตามแล้วอาร์ม
อาม
เอาจริง อาร์มมาหน่อยอาร์ม
ทนหน่อยอามทนหน่อย
อาร์มมาเลยอาร์ม
เขามาแล้วเขามาแล้ว อามเขามาแล้วอาม ที่สองมาดีอ่ะ ขอให้ติดนะ
แต่กูว่าอาร์มไม่หมดว่ะ
อาม
ไอ้อาร์มมาเลยอาร์ม
ช่วยน็อตหน่อย ไอ้น็อตหน่อย ไอ้น็อตหน่อยน็อตนอนอยู่ ไอ้น็อตอ่ะ อามข้างหลังมาแล้วอามข้างหลังมาแล้ว
ไอ้อาร์มมาเลยอาร์มเล่นหน่อยอาร์ม